สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกปอทภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีไพบูลย์น้อยหุ่นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวภัยผู้บังคับการปอทพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากตำรวจสอบสวนกลางและบกปอท ร่วมกันจับกุมนายปฏิภาณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาที่ หนึ่งแปดสี่เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในความผิดฐานมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นบุคคลอื่นและโดยทุจริตหรือหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์ปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนหรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน จับกุมบริเวณหมู่สามตำบลเมืองไผ่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว พฤติการเนื่องด้วยศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมออนไลน์โดยตำรวจสอบสวนกลางเดินหน้าจับกุมขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างต่อเนื่องจากการสืบสวนพบเจ้าของบัญชีม้าหลายรายที่ถูกจับกุมได้ให้การยืนยันว่ามีไอ้ม่วงหรือนายปฏิภาณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีชาวจังหวัดสระแก้วเป็นตัวการสำคัญในการชักชวนและพาบัญชีม้าข้ามแดนไปฝั่งปอยเปตจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลออกหมายจับนายปฏิภาณตามหมายจับข้างต้น ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ลงพื้นที่ติดตามจับกุมนายปฏิภาณผู้ต้องหารายดังกล่าวสามารถจับกุมได้ที่บ้านพักอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและนำตัวส่งพนักงานสอบสวนกองกำกับการสามบกปอทดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปตรวจสอบพบว่านายปฏิภาณผู้ต้องหารายนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเจินเจินล่ามภาษาจีนที่คอยแปลภาษาให้กับบอสชาวจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจะดำเนินการขยายผลดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องต่อไป เบื้องต้นให้การรับสารภาพตนทำหน้าที่ประสานงานกับนายหน้าบัญชีม้าต่างๆทั้งในจังหวัดสระแก้วและใกล้เคียงพาคนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าข้ามช่องทางธรรมชาติไปฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาโดยจะพาไปส่งให้ล่ามของบอสชาวจีนชื่อเจินเจินซึ่งถูกจับก่อนหน้านี้รับค่าจ้างหัวละประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน บาท นอกจากนี้ผู้ต้องหายังให้การรับว่าได้ทำลักษณะเช่นนี้มานานกว่า หก เดือนรวมจำนวนบัญชีม้าที่คนไทยที่ส่งให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กว่า สามร้อย คน